การบวชเณรองค์หนึ่งมีอานิสงส์เท่าไหร่ ขอต่อให้ทราบว่าสำหรับตัวเณรเองที่บวช บวชครั้งหนึ่งบวชด้วยความตั้งใจจริงและตั้งใจปฏิบัติจริง ปฏิบัติจนในระเบียบพระธรรมวินัยจริงไม่ใช่เณรวิ่งเล่นอย่างชาวบ้านตามตามวัดต่างๆบางทีมีเณรโดดน้ำเล่นบ้าง วิ่งเล่นบ้างขโมยของเขากินบ้างอันนี้ใช้ไม่ได้ลงนรก ถ้าบวชแบบนั้นลงนรกถ้าปฏิบัติจริงเวลานี้มีพระควบคุม ต้องอยู่ในขอบเขตของพระธรรมวินัย เฉพาะตัวเองเณรจริงๆเมื่อบวชแล้วครั้งหนึ่งจะมีอานิสงส์เกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าหรือพรหมได้หกสามสิบกัป เขาอยู่ได้สามสิบกัปเป็นเทวดาก็ได้เป็นนางฟ้าก็ได้เป็นพรหมก็ได้ สำหรับพ่อกับแม่ พ่อกับแม่เนี่ยจะมาบวชลูกหรือไม่มาบวชลูกก็ตาม การบวชเณรบวชพระนี่มีอานิสงส์พิเศษบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย หรือว่าการทำบุญอย่างอื่นถ้าพ่อกับแม่ของเราถ้าตายไปแล้วก็ดีถ้ายังไม่ตายก็ดี ถ้าพ่อกับแม่ไม่โมทนานี่พ่อกับแม่ไม่มีโอกาสจะได้บุญ แต่การบวชเณรบวชพระนี่ท่านบอกว่าพ่อกับแม่จะโมทนาหรือไม่โมทนาก็ตาม รู้หรือไม่รู้ก็ตามได้บุญทันที ในมงคลอธิบดีถึงกล่าวบอกว่าสมมติว่าพ่อกับแม่คลอดลูกออก